ตำแหน่งและเงินรายปีของนางสนมสมัยราชวงศ์ชิงเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ซึ่งสมัยนั้นนะครับเขาจะใช้เงินที่มีหน่วยเป็นเหลี่ยงนะครับ ซึ่งหนึ่งเหลี่ยงนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนถึงสองร้อยยี่สิบหยวนนะครับ เพื่อง่ายต่อการคำนวณผมจะยกประมาณสองร้อยหยวนนะครับหรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามาเริ่มกันจากฮวงเฮานะครับฮวงเฮาก็เป็นตำแหน่งสูงสุดของบรรดาสนมทั้งหมดนะครับ ก็อารมณ์แบบว่าเป็นเมียหลวงของฮ่องเต้นะครับ ซึ่งรายได้ต่อปีของฮวงเฮาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทหรือ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ซึ่งตำแหน่งรองลงมาก็คือหวงกุ้ยเฟยนะครับหวงกุ้ยเฟยเป็นตำแหน่งที่พิเศษหน่อยนะครับจำกัดได้แค่คนเดียวเหมือนกันและส่วนใหญ่มักจะไม่แต่งตั้งขึ้นขณะที่ฮวงเฮาเขายังมีชีวิตอยู่หรือสบายดีนะครับ มีแค่ฮ่องเต้ที่ชื่อว่าซุนจื้อนะครับที่เขาแต่งตั้งหวงกุ้ยเฟยขณะที่ฮวงเฮาเขายังมีชีวิตอยู่ดี และ เวลาจะแต่งตั้งหวงกุ้ยเฟยเนี่ยแสดงว่าคนนี้กำลังจะได้เป็นฮวงเฮาหรือว่ามีฐานะเทียบเท่าฮวงเฮานะครับถ้าขณะที่ฮวงเฮายังอยู่นะครับตำแหน่งนี้มักจะให้คนที่กำลังจะเสียหรือว่าคนที่เสียไปแล้วแล้วก็เป็นคล้ายๆกับสนมโปรดของกษัตริย์นะครับเขาก็จะแต่งตั้งหวงกุ้ยเฟยให้ และอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ฮวงเฮาเสียไปนะครับก็จะแต่งตั้งหวงกุ้ยเฟยก่อนแล้วค่อยเลื่อนขึ้นเป็นฮวงเฮาในอนาคตนะครับ ถ้าใครดูหรูยี่จ้วนนะครับก็คงคงเคยเห็นฉากนี้ที่นางเอกถูกแต่งตั้งเป็นหวงกุ้ยเฟยก่อนที่จะขึ้นเป็นฮวงเฮาเนาะ ซึ่งรายได้ต่อปีของหวงกุ้ยเฟยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทหรือ แปดร้อย เหรียญนะครับ รองลงมาก็คือกุ้ยเฟยนะครับกุ้ยเฟยนะครับก็ การแต่งตั้งมันก็จะง่ายกว่าหวงกุ้ยเฟยอยู่ประมาณสิบเท่าเลยทีเดียว ซึ่งตำแหน่งกุ้ยเฟยมีได้แค่สองคนนะครับ และรายได้ต่อปีของกุ้ยเฟยอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ ตำแหน่งถัดไปก็จะเป็นเฟยนะครับซึ่งตำแหน่งเฟยเนี่ยจะมีได้ทั้งหมดได้แค่สี่คนนะครับและก็รายได้ของเขานะต่อปีมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเลยอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งผิงนะครับซึ่งตำแหน่งผิงกับตำแหน่งเฟยเห็นต่างกันนิดเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าการที่ผิงเลื่อนยศมาเป็นเฟยได้ไม่ง่ายๆนะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือมีผลประโยชน์ทางการเมืองหรือว่าเป็นสนมที่โปรดปรานหรือว่ามีลูกเยอะถึงมีตำแหน่งเฟยได้นะครับบางคนคืออาจจะ ทั้งชีวิตอยู่ในตำแหน่งผิงนะครับซึ่งตำแหน่งผิงเนี่ยรายได้ต่อปีของเขาก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทนะครับและก็ สำหรับผิงเนี่ยจำกัดมีแค่หกคนนะครับต่อไปนะครับก็จะไม่มีจำกัดว่าจำนวนกี่คนนะครับ ก็จะเป็นกุ้ยเหรินนะครับซึ่งกุ้ยเหรินเนี่ย มักจะเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของนางสนมที่มีเชื้อชาติเผ่าเป็นแมนจูนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเผ่าแมนจูเนี่ยเข้าวังปุ๊บเขาก็จะได้เริ่มต้นจากกุ้ยเหรินนะครับ ซึ่งกุ้ยเหรินเนี่ยเงินเดือนของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับต่อไปก็จะเป็นฉางจ้ายนะครับฉางจ้ายก็จะเป็นตำแหน่งเกือบสุดท้ายเลย แล้วก็เงินเดือนของเขาก็จะค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับและสุดท้ายก็คือตายิ่งนะครับตายิ่งมันก็จะเป็นนางสนมที่ตำแหน่งเล็กน้อยที่สุดนะครับเงินเดือนของเขาต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกุ้ยเหรินฉางจ้ายแล้วก็ตายิ่งนะครับเขาจะไม่มีบ้านคล้ายๆกับห้องของตัวเองต้องไปแชร์กับคนอื่นนะครับแต่จริงๆ ใต้ตายิ่งมันมีอีกคนหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับชื่อว่ากวนหยูจือนะครับส่วนใหญ่กวนหยูจือเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับนางนายที่ได้ กับฮ่องเต้แล้วนะครับเขาก็จะได้เป็นกวนหยูจือก่อนแล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นเป็นตายิ่งในอนาคตนะครับส่วนใหญ่การเลื่อนขั้นมันก็จะเป็นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับไม่ค่อยมีข้ามขั้นขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็คือตำแหน่งและเงินเดือนของนางสนมในสมัยจีนราชวงศ์ชิงนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอีกเม้นด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ